สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโรตีจะมาโชว์หิน ซุปเปอร์ 23 นะคะ หรือว่าออร่าไลท์ 23 นะคะ รอบนี้น้องได้แต่ไซส์ใหญ่มา ไซส์เล็กหมดเกลี้ยงเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ชอบ คุณหินไซส์ประมาณ 12 มิลนะคะ ต้องจัดค่ะ นี่เลยซุปเปอร์ 23 รอบนี้แร่ชัดแร่สวยมากเลยค่ะ ช่วงนี้น้องจัดโปรอยู่ที่ไซส์ 12 จัดโปรที่ 2,000 นะคะ พร้อมกับส่งฟรีนะคะ นี่เลย มีเข้ามาแค่ 3 ชิ้น ช่วงนี้จะเริ่มแบบหาของยากนิดนึงเนี่ยค่ะ อันนี้แร่จัดว่าแร่สวยเลยค่ะ สำหรับซุปเปอร์ 23 ตามตำนานเล่าว่าเป็นหินที่ เขาเรียกว่าอะไรดี เป็น ด้านพลังงานเนาะ ก็จะเป็น เหมือนเป็นเจ้าหญิงเลยของพลังงาน ด้านพลังงานเนาะ ก็จะมีพลังงานก็คือรวมหมดเลย รวมครบจบที่นี่เลยสำหรับซุปเปอร์ 23 มีแร่ทั้งหมด 23 ชนิดปนอยู่นะคะ คล้ายๆซุปเปอร์เซเว่นค่ะ แต่ว่าแค่สีซุปเปอร์เซเว่นอะสีจะสวยกว่า แต่ว่าถ้าเป็นซุปเปอร์ 23 ก็จะออกประมาณนี้ค่ะ สีม่วงๆน้ำตาลเนี่ยค่ะ มีอาจจะบางเม็ดอาจจะมีแบบเหมือนเขียวๆปนๆหน่อยเนี่ยค่ะ พี่ๆชอบชิ้นไหนก็สอบถามมาได้นะคะ ระบุชื่อมาก็ได้นะคะ สอบถามน้องได้ตลอดค่ะ แล้วเดี๋ยวน้องจะส่งภาพส่งวิดีโอให้ชมเพิ่ม เส้นนี้สวย เส้นนี้สวย ไซส์ 12 มิล ใส่ออกมาก็สวย 12 มิล นี่เลย 12 มิล ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะคะ สวยดี ใครรับก็ทักน้องมานะคะ รวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ